สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดูละครเรื่องใหม่ของมิกและฐิสากันค่ะ ในที่สุดก็ประกาศโผออกมาแล้วนะคะสำหรับละครเรื่องใหม่ของมิกค์ ทองระย้าแล้วก็ฐิสาวริฎฐิสานะคะ นั่นก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเปิดโผต้อนรับตรุษจีนกันเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าสมการรอคอยของคู่นี้เลยค่ะ ของมิกและก็ฐิสานะคะ โดยในเรื่องนี้นะคะมิกก็จะเล่นเป็นฝาแฝดด้วย แล้วก็มีการประชันบทบาทกันกับเจนนี่ชยิสรา ดาวรุ่งที่น่าจับตาดีกรีไทยซุปเปอร์โมเดล 2019 รวมด้วยนะคะ และในส่วนของมิกนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเปิดโผละครเรื่องบ่วงวิมาลามาประชันบทบาทกับ2นางเอกปูเป้เกษรินแล้วก็เปรี้ยวทัศนียา ส่วนฐิสานะคะก็ยังมีละครอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่รอการเปิดโผยังไงก็อดใจรอสักนิดนึงนะคะ สำหรับเรื่องสายเลือดสองหัวใจค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฆาตกรรม ความรักและก็ความสูญเสียนะคะ ผลิตโดยค่ายทรัพย์ เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่2ของทรัพย์ เอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยผลิตเรื่องร้อยป่า ที่เรียกได้ว่าสามารถกวาดเรตติ้งเป็นอันดับหนึ่งของปี 2563 ได้อย่างงดงามทีเดียวค่ะ ยังไงก็รอติดตามผลงานกันต่อไปแล้วกันค่ะ โอเคค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ